เสียไปแล้ว
หาเพื่อนเพื่อนให้น้ำมันกับผงมาผงพายมา
อืม
แล้วมาแผ่นแรกอ่ะ
ผงพาย แล้วเรื่องที่ไปเจออาจารย์เปล่งในตอนนั้นปีพศเลยครับหลวงอาจารย์พ่อ
โอ้ปีสามสามเมื่อไหร่เนี่ยแล้ว
พอพ่อครูเปล่งบุญยืนนี่ตอนนั้นดังยังครับพ่อครูเปล่ง
ยังเป็นเป็น ตาแก่ๆมันไม่มีเขาที่เป็นอาจารย์อ่ะ
<laughs> คือ ไม่มีใครคิด ไม่มีคิดว่าจะดังขนาดนี้พ่อครูเปล่งนะครับ
ไม่มีเขา ใช่ไม่มีเขาเป็นอาจารย์
เออแล้วเจอว่าตอนนั้นไปกราบไปไปขอเรียนวิชาอะไรไหมครับครู
เพื่อนเป็นสจที่สุรินทร์นั่นแหละ
อ๋อก็เลยพาไป
แล้วไปนู่น นี่เนี่ยอยากได้แฟนได้เมียเนี่ย
เพราะ
เนี่ยพ่อเก่งสือพึ่ง
เพราะครูเปล่งเราเนี่ยนะ
เก่งสือพึ่งเก่งพุกพาย
แล้วแล้วตอนนั้นครูเรียนไหมเรียนไหมไม่เรียน
ก็ไม่สนใจ
<laughs> พระเครื่องเยอะไหมตอนนั้นเยอะไหม
เยอะเพราะเรามันกลับจากใต้ไง
เอามาเป็นกรรมไหม
เอามากับแจกทั้งหมดเลย
เอา
คุณแผ่นรุ่นหนึ่งแล้วรุ่นสุดท้ายก็แจกขั้นจัดจนก็แจกทั้งหมด หรือว่าองค์เดียวที่เราไปไง
เจ๊ที่ผมอยู่ผมองค์หนึ่งเออ
แล้วองค์สุดท้าย ท้าย
ได้มานี่คือแจกหมด
เออ
โอ้ยนี่ถ้าเก็บไว้วันนี้นะครับท่านผู้ชม
แล้วก็ พังง่างก็แจกครับหมดพังง่าง
พ่อครูเปงนะ
พังง่างตะกรุด บานเลยพังง่างได้เกือบร้อยองค์อ่ะพังง่างอ่ะ
โอ้ยตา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 ยไปเลยมาแจกเขาหมด
พังง่างที่จะส่งมาให้ดูพังง่างแจกครั้งเดียว
เห็นโอ้โหนี่คือครู นี่ครูครูนี่ฮะเกี่ยวกับหลวงปู่หมุนแล้วก็พ่อครูเปง
แต่เราคิดว่าเราเราทำได้ก็แจกเถอะ
โอ้โห
ได้เราต้องหน่อย
ลุงนี้เราเก็บไปขายด้วยอาจารย์นะ
วันนี้ขายตังค์กินข้าวดีกว่า
<laughs> ไม่ต้องมาจารย์ดูเลยเออวันนี้อยู่กับครูเสือนะครับวันนี้สเประนะครับ